แบบฝึกหัดบทที่ 4 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 4 เรายังอยู่ในบทเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดสุดท้ายแล้วของเรื่องนี้ เริ่มต้นนะครับ ถ้าเราอยากให้ชาย 6 คนนั่งถ่ายรูปแถวตรง ในที่นี้มีนายกอยู่ด้วย หรือจะนายกอยู่ด้วย จงหาความน่าจะเป็นที่จะจัดให้นายกอยู่หัวแถวเสมอ ทำยังไงดีครับ จำได้ไหมครับ ให้ e แทน เอาตัวง่ายก่อนดีกว่า โดยทั่วไปเราจะให้ s แทนจำนวนวิธี เรานับจำนวนเลยนะครับ เวลานั่งไล่บางครั้งอาจจะยาก เรานั่งนับเลย จำนวนวิธีที่ให้คนทั้งหมดนั่งถ่ายรูป จัด นั่ง โดย ไม่มีเงื่อนไขนะครับ ได้กี่วิธีครับ จับนั่งโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ มี 6 คน ถ้าเราทำอย่างง่ายๆหรือเราจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ คนแรกเลือกเท่าไหร่ 6 วิธี คนต่อไปเหลือ 5 ที่นั่ง เหลือ 4 เหลือ 3 เหลือ 2 เหลือ 1 คำตอบก็คือเท่าไหร่ครับ 720 วิธีนะครับ หรือ บางคนรู้ 6 factorial ถูกต้องครับ จำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ นายกอยากนั่งหัวแถว ทำยังไงครับ นายกนั่งหัวแถว นายกนั่งหัวแถว ทำยังไงเอ่ย เราก็บอกว่านายกต้องยืนอยู่ตรงนี้แน่ๆ ห้ามเปลี่ยนแปลง นายกต้องอยู่ เพราะนั้นก็จะเหลือคนอื่นๆเลือกนั่งได้อิสระ คนอื่นๆเลือกนั่งยังไงครับ คนแรกเดินมาปุ๊บจะเลือกได้ 5 ที่นั่ง ถูกไหมครับ นั่งที่ไหนก็ได้ คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 นะครับ คนที่เหลือเลือกนั่งที่ไหนก็ได้ ห้ามนั่งหัวแถว เพราะนายกนั่งแล้ว คำตอบก็เลยจะเป็น 5 factorial นะครับ หรือ 120 วิธี ความน่าจะเป็นให้นำสิ่งที่เราสนใจไว้ข้างบน เหตุการณ์ทั้งหมดไว้ข้างล่าง เพราะคำตอบก็เลยจะเป็น 120 หาร 720 ทำให้รู้ว่าตอบว่าเท่าไหร่ครับ 1/6 นะครับ ความน่าจะเป็นที่นายกได้นั่งหัวแถว 1 ใน 6 ครับ ข้อต่อไป ทันนะครับ ถ้าไม่ทันอาจจะหยุดดูได้สักนิดนึง ข้อ 2 มีลูกแก้วสีแดง 5 ลูก สีขาว 4 ลูก ขนาดเดียวกันอยู่ในกล่องทึบ สุ่มหยิบลูกแก้ว 3 ลูกพร้อมกัน จงหาความน่าจะเป็นที่จะสุ่มหยิบได้แดง 2 ขาว 1 ทำยังไงดีครับ เราก็โดยทั่วไปถ้าคิดอะไรไม่ออก ทำง่ายที่สุดคือส่วนนะครับ ให้ NS ก็คือจำนวน sample space ก็คือหยิบหมดเลย 3 ลูกโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ หยิบ 3 ลูก ไม่มีเงื่อนไขครับ ทำยังไงเอ่ย มีทั้งหมดกี่ลูก 9 ลูกนะครับ 5 บวก 4 เป็น 9 หยิบมั่วๆ 3 ลูกนะครับ 9 เลือก 3 เลือกนะครับ เลือกหยิบขึ้นมาเลย เพราะเราหยิบพร้อมกัน ไม่มีปัญหา งั้นเรามาสนใจต่อ เราอาจจะคำนวณได้นิดหน่อย เป็น 9 factorial จำได้แล้วยังครับ 3 factorial 6 factorial นะครับ บวกกันได้ 9 กระจายออกเป็น 9 8 7 6 factorial เอาไว้ตัดนะครับ ข้างล่างแตกเป็น 3 คูณ 2 คูณ 1 คูณ 6 factorial ครับ 6 factorial เหมือนกันตัดทิ้ง 3 กับ 2 เหมือน2 ตัด 8 3 ตัด 9 เหลือ 3 ครับ เอ้ย ตัด 8 เหลือ 4 โอเค เก็บไว้นะครับ เท่ากับ เดี๋ยวเราจะมีการหารอยู่ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องคูณออกมานะครับ ข้อต่อไป เรามาดูเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับ ก็คือจำนวนเหตุการณ์ เราอยากได้แดง 2 ลูก ขาว 1 ลูก เพราะนั้นต้องเลือกสีแดง แดงมี 5 ลูก เลือก 2 ลูกนะครับ นี่คือสีแดง และหยิบสีขาวมีกี่ลูกครับ 4 เลือก 1 นะครับ นี่คือการหยิบสีขาว คำนวณได้เลย 5 เลือก 2 5 คูณ 5 factorial ก่อนนะกันนะครับ ส่วนด้วย 2 factorial 3 factorial นะครับ คูณกับ 4 factorial ส่วนด้วย 1 factorial 3 factorial นะครับ จะได้ผลลัพธ์ทั้งหมดเป็น 5 คูณ 4 คูณ 3 factorial นะครับ ค่อยๆทำ ส่วนด้วย 2 คูณ 3 factorial factorial ที่ 2 ใส่ไม่ใส่ก็ได้ ค่าเท่ากัน 3 fact ตัดกัน 2 ตัด 4 เหลือ 2 เพราะนั้นก้อนแรกมี 5 คูณ 2 ครับ ก้อนต่อไปเห็นเลยว่า 4 สามารถแยกได้เป็น 4 คูณ 3 factorial หาร 3 factorial เอา 3 factorial ตัดกัน เพราะนั้นข้างบนจะเหลือ 5 คูณ 2 คูณ 4 นะครับ สุดท้ายแล้วเราจะหาอะไรเอ่ย ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ เราก็เลยต้องเอา NE ก็คือเหตุการณ์ที่สนใจหารด้วย NS ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ จะได้ผลลัพธ์เป็น 5 คูณ 2 คูณ 4 หารด้วยอะไรเอ่ย 3 คูณ 4 คูณ 7 นะครับ ตัดเลขกันอย่างรวดเร็ว ก็จะตอบได้ว่า 10 ส่วน 21 ครับ ข้อต่อไปนะครับ ทันไหมเอ่ย ค่อยๆลองดูนะ ให้ลองดูอันเก่าอยู่ด้วย ถ้าอยากจัดหญิง 6 คนนั่งรอบโต๊ะกลม มีนาลีและโสภาอยู่ด้วย อยากได้นาลีกับโสภาเป็นเพื่อนรักกัน อยากนั่งติดกัน ทำยังไงดีครับ เราอาจจะเป็นเทคนิคนิดนึงในการนับ ก็คือถ้าอยากนั่งติดกัน คอนเซปต์หลักๆก็คือมัด รวมกันนะครับ หมายความว่านาลีกับโสภาเราจะถือเป็นคนคนเดียวกันนะครับ เหมือนเดิม วิธีทำเราให้ sample space คือเหตุการณ์ที่คน 6 คนนั่งแบบไม่มีเงื่อนไข คน 6 คนนั่งไม่มีเงื่อนไขจะได้ อย่าลืมนั่งรอบโต๊ะกลมนะครับ ต้องลบออก 1 ตามสูตร หรือเสียสละ 1 คนเป็นหัวแถวครับ ได้ 5 factorial แต่นาลีและโสภาอยากนั่งติดกันนะครับ เราจะทำด้วยยังไงดี เรามาดูเหตุการณ์ที่สนใจ เรามีคนกี่คน เรามีคนทั้งหมด 6 คน แต่นาลีกับโสภาเป็นเพื่อนรักกันอยากนั่งติดกัน เรานับใหม่นะครับ จะเหลือคนทั้งหมด 1 2 3 4 และ 5 ทำให้ได้ว่าเป็นยังไงครับ มีคนทั้งหมดเหมือนกับจัด 5 คน นั่ง รอบ วงกลมนะครับ จะมีวิธีเท่ากับอย่าลืม 5 ลบ 1 แล้ว factorial นะครับ เราต้องคูณเพิ่มอีกนิดนึงกับ 2 factorial ทำไม 2 factorial ตรงนี้เกิดจากสลับกันในกลุ่มนะครับ นาลีกับโสภานั่งซ้ายนั่งขวาก็ได้ คนหนึ่งถนัดซ้ายแขนชนกัน ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่าความน่าจะเป็นคือสิ่งที่เราสนใจหารด้วย สิ่งที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ เอามาใส่เลย 4 factorial คูณ 2 2 กับ 2 factorial มีค่าเท่ากัน 5 factorial ไว้ข้างล่าง ตัดเลขเลยก็เปลี่ยนเป็น 4 factorial คูณ 2 5 factorial เปลี่ยนเป็น 5 คูณ 4 factorial 4 ตัด 4 ตอบ 2 ส่วน 5 ครับ สังเกตคำตอบด้วยนะครับ ถ้าใครได้เลย 1 หรือน้อยกว่า 0 ไม่ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างสุดท้าย ทันกันนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายตอบว่า ถ้ามีรองเท้า 4 คู่ต่างสีกันหมด แต่เราสุ่มหยิบมา 4 ข้างนะครับ ถามว่าความน่าจะเป็นที่จะได้รองเท้าต่างสีกันเป็นเท่าไหร่ เริ่มเลยนะครับทำเหมือนเดิมเลย ให้ ns ก็คือหยิบมั่วๆเลย 4 ข้างนะครับ หยิบแบบไม่มีเงื่อนไขข้างด้วยนะครับ วิธีทำมีทั้งหมด 4 คู่คิดเป็น 8 ข้างครับ 8 เลือก 4 โอ้ระวังนะครับ ไม่ใช่เขียนนะครับ 8 เลือก 4 ถ้าคำนวณเลขก็เป็น 8 factorial ส่วน 4 factorial อีกตัวต้องบวกกันให้ได้ 8 คือ 4 factorial กระจายนะครับ 8 กระจายไปถึงไหน 7 6 5 จนถึงตัวล่างที่เยอะที่สุดคือ 4 factorial ครับ ข้างล่างมี 1 ตัวเราก็เลยกระจายเป็น 4 3 2 1 คูณ 4 factorial ครับ 4 fact ตัด 4 fact ได้เลยที่เหลือตัดกันให้หมดนะครับ ก็จะเป็น โอเค เท่าไหร่เอ่ย 4 กับ 2 ตัด 8 ทิ้ง 3 ตัด 6 เหลือ 2 ถ้าจะคูณเลขจะได้ทั้งหมด 70 วิธีนะครับ ต่อ เราอยากถามว่าการหยิบได้สีต่างกัน คือเหตุการณ์ที่เราสนใจ เพราะนั้นเราต้องบอกว่ายังไงดีครับอันนี้ต้องคิดเยอะนิดนึง เราได้สีต่างกัน เพราะฉะนั้นครูจะทำแบบนี้ 4 คู่ 4 สี ครูบอกว่าเอา 4 เลือก 2 ก่อน อันนี้คือการเลือกสีนะครับ เลือกมาก่อนใน 4 สี เราชอบสีไหน 2 สี พอได้ 2 สีที่ชอบแล้ว ในแต่ละสีเอามาทำอะไรเอ่ย เอามาเลือกข้างครับ ข้างซ้ายข้างขวานะ รองเท้าโดยทั่วไปซ้ายกับขวาถือเป็นข้างที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเป็นการเลือกข้างนะครับ ทำไมต้องมี2ก้อน ก้อนแรกของสีแรก ก้อน2ของสีที่2นะครับ คำนวณออกมาได้เป็น4 factorial ส่วน2 factorial 2 factorial นะครับ2 factorial 2เลือก1คิดง่ายๆเลย มีของให้เราเลือก2อย่าง เลือก1อย่างได้วิธีเดียว2วิธีครับ คำนวณเลยก็เลยจะได้4คูณ3คูณ2 factorial หารด้วย2คูณ2 factorial เหมือนเดิมนะครับ factorial ไม่ใส่2กับไม่มีค่าเท่ากัน คูณเลยได้คำตอบเป็น2ตัด2อีกทีหนึ่งได้เป็น8 3 24 วิธีครับ สุดท้ายแล้วความน่าจะเป็นของเหตุการณ์เกิดขึ้นได้จากเอาจำนวนที่สนใจหารด้วยทั้งหมดนะครับ ns ตอบเป็น 24 ส่วน 70 เพื่อความสวยงามเอา 2 ตัดอีกทีตอบ 12 ส่วน 35 ครับ หวังว่า บทเรียนนี้จะช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นนะครับ ในการเลือกความน่าจะเป็น ของไหนที่เป็นไปได้ใกล้หนึ่ง ของนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูง ของไหนที่น้อยมาก ก็จะค่าเข้าใกล้ศูนย์ครับ เช่น เดี๋ยวนี้ชอบมีคำถามมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยไหม คำตอบคือมี แต่น้อยมากนะครับ เช่น 0 จุดกว่า ครับ สวัสดีครับ